เอาละครับผมกราบที่เราต้อนสู่ช่องซิ่งหน่ายตอนนี้เราอยู่กับเกม Pokeland legends นะครับผมนะเกมโปเกมอนมือถือจากแอปพลิเคชัน X7 Game นั่นเองใครอยากดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะระบบ iOS แล้วก็ Android นะผมหรือจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอหน้าขนาดนี้ได้เลยนะคนดูนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะฮะผ่าน Emulator LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับผมทำการล็อกอินนะฮะโดยใช้ Gmail ของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมใครยังไม่มี Gmail เนี่ยก็กดเพิ่มด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็ล็อกอินไปได้เลยนะครับผมใครที่มีเมลแล้วก็กดล็อกอินไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับผมนะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดแปลภาษาจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยตรงนี้ได้เลยนะคนดูนะพวกกล่องเครื่องมือหรือว่าจะเป็นทางด้านของ item code นะฮะกดตรงกล่องของขวัญนี้ได้เลยนะครับผมกดสตาร์ทเริ่มเกมฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่ชื่อนะครับผมนะนี่แล้วแต่เราเลยนะครับผมใครอยากใส่ชื่ออันไหนก็ใส่ไปได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราจะ auto นะครับผมนะ random ชื่อก็ได้นะฮะนี่ random ไปได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราใช้ชื่อเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะ auto ไป random ไป อันไหนเท่ๆดีวะเนี่ย แอคเบรกแอคบีกนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วกันชื่อยาวดีแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผมแล้วแต่เรานะครับผมจะเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะฮะแต่ว่าเราเล่นเป็นตัวผู้ชายก็แล้วกันนะคดู นี่หลังจากนั้นก็กดเริ่มไปเลยครับผม เล่นขำๆสนุกสนุกคลายเครียดนะครับผมนะ นี่ฮะ แล้วก็กดตามที่เขาสอนนะครับผม นี่ กดรวมไปก่อน แล้วก็กดใส่ไปครับผม นี่ เดี๋ยวต้องปรับเสียงก่อนนะครับผมนะ กด enter ไปฮะ อันนี้เขาก็จะให้เราสู้นะคนดูนะ โอเคเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็กดนะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะตามที่เขาสอนประมาณ 3-5 นาทีนะคนดูนะประมาณ3นาที5นาที สอนให้เราเล่นเป็นก่อน นี่ฮะแล้วก็กดอัพไปครับผม นี่ อัพเลเวลไปนะครับผมแล้วก็เดิน แล้วก็หวดต่อนะครับผมนะ enter ไปด่าน2ฮะ นี่ อ่ะกดคูได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ อันติไปครับผม เรียบร้อยฮะอันนี้เป็นบอสนะคนดู แน่ แล้วก็อันติไปครับผม เรียบร้อยฮะนี่มันก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะคนดูนะผ่านด่านแบบนี้แหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็กดกลับ อันนี้เป็นตัวเลโคซ่านะคนดู นี่ กดตามเขาไปก่อนครับผม กด up skill ฮะ ทีมของเราใส่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะโปเกมอนก็จะกลายเป็น2ตัวนะฮะ up level นะครับผม เรียบร้อยกลายเป็นเลเวล2นะผู้ชม แน่ ค่าความผูกพันครับผม ต่อไปก็ด่าน3นะก็ดูนะ นี่ แล้วก็หวดไปฮะ แน่หวดไปเลย แล้วก็กด auto นะคนดูเขาให้เรากด auto ละ จะได้ไม่ต้องกดใช้ skill เองนะครับผมนะเดี๋ยวตัวเกมเขาจะกดใช้ให้นะครับผม นี่ เรียบร้อยฮะนี่แค่นี้เองนะผู้ชมแล้วก็ไต่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ไต่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย โอเคฮะ อ้าว อ๋อนี่รอฮะรอ delay สักครู่นะครับผมอีเวนต์ กดรับไปครับผม ได้ของฟรีได้เพชรฟรีนะคุณดูนะเดี๋ยวผมกด ตั้งค่าก่อน แน่เสียง อันนี้ใส่ item code ตรงนี้นะคุณดูนะใครมี item code ก็มาใส่นะฮะอันนี้แบบปรับปรุงเสียงเฉยๆนะฮะเสียงเพลงในเกมนะคุณดูนะ ลุยกันต่อนะครับผม ไม่มีเสียงรบกวนละ สบายใจได้เลยทีนี้ นี่ฮะ แก๊งล็อกเก็ตนะครับผมตัวนี้ กดคูณยังไม่ได้ต้องเลเวล5นะครับผมนะเลเวล5ถึงจะกดคูณ2ได้นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็หวดต่อนะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคุณดู เดี๋ยวมันจะมีของฟรีแจกนะครับผมทางด้านของแพ็กเกจทั้งหลายแหล่เนาะแล้วก็มากดใช้เอา โอ้โหดูแต่ละตัวดิ มันไปเอาตัวแบบ โหดๆเทพๆมาจากไหนวะเนี่ยนี่คนดูได้ปิกาจูมาครับผม เดี๋ยวลอง ใส่ปิกาจูลงทีมดูนะฮะ โอ้ อันนี้ฟรีปะเนี่ย อ๋อ นี่ไง 0.99 ดอลนะครับผมนะ อันนี้เรามีอยู่ 60 แบบเติมราคาไหนก็ได้นะครับผม อันนี้ของฟรีท่านผู้ชม ของจากอีเวนต์นะฮะ auto ไปเลย อันนี้ อันดับนะครับผมนะ อันดับพลัง ไคโอก้าปะเนี่ย ใช่ปะ หรือว่ามีไรดอน มองไม่ค่อยชัดนะฮะภาพมันเล็ก อันนี้เติมยอดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม อีเวนต์ โอ้โห อ่ะ หัวต่อก่อนแล้วกันคนดู up skill เหรอ เดี๋ยวนะ upgrade skill อ่ะ up ปิกาจูก็แล้วกันนะ อันนี้ลากลงมาก่อน อ่ะเลเวล8ไปเลยฮะ โอเค โอ้โห skill ขึ้นมา5เลเวลนะครับผม เนี่ยฮะ skill จะได้แรงขึ้น อุ้ย มันต้องใช้ diamond อ่ะ มันต้องใช้เพชรว่ะคนดู ยังไม่ใช้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวปล่อยเวลามันไหลไปเรื่อยๆแล้วกัน ค่อย up skill นะครับผม นี่ไงกดคูณ2ได้แล้วกดคูณ2ได้แล้วนะครับผมนะ เร็วขึ้นอีกหน่อย โอ้โหเผาโคตรแรงเอ้ยผมลืมเอาปิกาจูลงทีมว่ะคนดู ลืมเอาปิกาจูลงทีมเดี๋ยวจัดปิกาจูลงทีมก่อน โอ้เรามี2ตัวเองอ่ะคนดู โอเคพลังเขาไม่เยอะครับผมสู้ได้อยู่สบายๆนะครับผมนะ เด็กน้อยตีกันนะ พลังแบบกระจิตลิดกระจ้อยล่อยซะเหลือเกิน ตัวเริ่มเกมอะเนาะ โอ้โหโกดัก ได้โกดักมาครับผม แน่ เราใส่ปิกาจูเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออก แล้วผมจะเอาโกดักลง เลเวล10อ่ะเดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อน โอ้ อ่ะอัพให้ปิกาจูไปก่อนนะครับผมแล้วก็รอ3นาทีนะฮะ ให้ skill มันอัพนะคนดูอันนี้เป็นเช็คอินอ่ะเดี๋ยวรับมาก่อน เช็คอินรายวัน โอ้อีเวนต์ของ VIP นะคนดูนะ อันนี้อะไรเนี่ย Battle Pass 3ตัวแล้วครับผมได้ปิกาจูลงทีมแล้ว โอ้โหค้อนฟาดด้วยค้อน เรียบร้อยครับผม ตายไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ แน่ โอ้โหได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย กดไปฮะ โอเค3ตัวเท่ากันนะครับผมเจอพี่ชูด้วยนะฮะ นี่พี่ชู อ่ะกดรับของไปครับผม นี่ อะไรขึ้นมากดรับให้หมด ของฟรีของฟรี นี่อะไรเนี่ย อีเวนต์ อ๋อมันให้เปลี่ยนร่างครับผม EVO ฮะ เลเวลไม่พอ เดี๋ยวนะตัวไหนมัน EVO ได้บ้างเนี่ย ตัวนี้ทำได้ ตัวนี้ต้องเลเวล20อันนี้ก็ทำได้นี่แต่ว่าต้องเลเวล16ก่อนนะฮะ มันจะกลายเป็นร่างนี้ร่างนี้ร่างนี้แล้วก็ร่างนี้นะฮะโอ้โห ลิซาดอนอย่างเท่คนดู แน่ เฟี้ยวจัด นี่ปิกาจูครับผมเป็นไลชูด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้เท่อันนี้เฟี้ยว นี่โกดัก เนี่ยตัวนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันคนดูพัฒนาร่างเมกานะครับผมนะ ไอตัวหนอนไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ นี่ฮะโปเกมอนแต่ละตัวนะมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนดู มีไลดอนโกไลดอนนะครับผมนะ มูเกนไดนาก็มีนะฮะ เพียบเลย นี่เล่นง่ายสบายสมองนะครับผมนะ มาเมืองใหม่แล้วครับผม ช่วงนี้ก็เป็นการผ่านด่านไปก่อนนะคนดูนะ เนี่ย เดี๋ยวจะได้มี ตัวเท่ๆโปเกมอนเท่ๆไว้ขี่ วิ่งไปวิ่งมานะครับผม แต่ มันคุ้นๆเหมือน เซิร์ฟไทยมีอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะ เหมือนเซิร์ฟไทยมีอยู่เซิร์ฟหนึ่งด้วยนะครับผมนะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าอันไหนแต่อันเนี้ยคือแบบ เซิร์ฟของ X7 Game นะคนดู ใครอยากดาวน์โหลดไปเล่นด้วยกันก็ลองดูนะฮะ เล่นขำๆแก้เบื่อนะครับผมนะแก้เบื่อแก้เซ็ง แน่ คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันคนดูใครอยากดาวน์โหลดมาเล่นนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะคนดู ทางด้านของการสแกน QR code ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมหรือใครจะเล่นผ่าน Emulator เนาะ LD Player Nox Player BlueStacks เนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับผมนะในคอมก็จะแบบจอใหญ่จุใจดีนะคนดูนะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม